สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการเซตค่า LC4 ให้สามารถอ่านค่าจาก rotary encoder ที่มีหน่วยเป็นเมตรให้อ่านหน่วยเป็นหลาได้ครับ rotary encoder ที่ใช้ก็จะเป็น PSC MB ABZ N24 นะครับ ซึ่งอัตรารอบตัวนี้จะอยู่ที่ 4 รอบต่อ 100 เพานะครับ แล้วก็ 4 รอบจะได้ 100 เซนนะครับ ก็มาดูว่าจริงไหมนะครับ เราก็เซตค่ากันเลยประมาณนี้ผมจะดูจุดนี้นะครับ กด reset ผมจะเริ่มหมุนนะครับ 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ รอบที่ 4 ครับปึ๊บอยู่ที่เดิมได้100เพาโอเคครับ ต่อมาเราก็จะมาเซตค่าใน LC4 ให้เปลี่ยนค่าจากหน่วยเมตรเป็นหน่วยหลานะครับ กดโหมดค้างครับเราเลือกเป็นเคาน์เตอร์ กดโหมดเรื่อยๆ P dot ก็คือจุดที่ทศนิยมจะให้มันอยู่นะครับ ผมจะกำหนดให้มันอยู่หน้าสุดนะครับ ต่อมาค่า P scale ค่า P scale เนี่ยเป็นค่าที่เราได้จากการคำนวณจากการเปลี่ยนหน่วยของมันจากเมตรเป็นหลาครับ ในที่นี้ก็คือตัว rotary encoder ตัวเนี้ย100 เพาเนี่ยจะได้ 1 เมตร แต่ว่า 1 หลาของเราเนี่ย 1 หลาเนี่ยมีค่าเท่ากับ 91.44 เซน เราเลยต้องเอา 100 ส่วนด้วย 91.44 เราก็จะได้ค่าเท่ากับ 1.09361 เราก็ใส่เลยครับ 1.093 6 1.09361 เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดโหมดค้างครับ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการปรับLC4 ของเราให้เปลี่ยนหน่วยจากเมตรเป็นหลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยหน่วยก็คือ 4 รอบหมุน 4 รอบจะได้100 เซนถูกไหมครับ แต่ว่าทีเนี้ย1หลาเนี่ยมันคือ 91.44 เซน เพราะฉะนั้นคราวนี้ถ้าเราหมุนเราจะหมุนไม่ครบ 4 รอบ เราจะไปได้แค่ประมาณเกือบเกือบ 4 รอบ เรามาดูครับว่าจริงไหม ตรงนี้ครับ ผมจะเอาจุดนี้ครับก็1รอบครับ ปึ๊บ2รอบ 3 รอบนี่ครับพอเข้าใกล้รอบที่4ปึ๊บสังเกตครับ จะวิ่งไปไม่ครบรอบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ